สวัสดีครับ เรามาดูกันใน YouTube เนาะสำหรับคนที่เรียนในคอร์สอยู่แล้วก็อาจจะเห็นในสิ่งที่พี่ได้เลคเชอร์พวกคุณไปแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้พี่ทำขึ้นมาซึ่งเกื้อสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ซื้อคอร์สเนาะแต่ว่าเราอยากจะแบ่งปันโอกาสให้บ้างในคำถามที่น่าสนใจซึ่งจะสอนเป็นในเชิงเทคนิคนะครับซึ่งเวลาคุณสอบ A-level เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเวลา 90 นาทีเหมือนคล้ายๆการสอบ9วิชาสามัญเนาะหรือวิชาสามัญโดยชื่อเดิมของเขานะอันเนี้ยพี่ก็เลยจำลองโจทย์มา 10 ข้อเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งข้อสอบเนี่ยสำหรับคนที่เรียนในคอร์สเพจพี่ก็จะเห็นว่าพี่จะมีทั้งแบบ up and down ก็คือพี่จะผ่อนหนักเป็นเบาบ้าง แต่ในการผ่อนหนักเป็นเบานั้นไม่ได้หมายความว่าคำถามมันจะง่ายกว่าเดิมเสมอไปเนาะมันก็จะมีความหลากหลายของข้อสอบอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าในเวลาสอบจริงๆอ่ะข้อสอบมันก็จะมีการปรับรูปแบบอยู่ตลอดเวลาเนาะแม้ว่าเนื้อหามันจะไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่บางเรื่องที่มันเป็นเนื้อในอ่ะยังไงยังไงมันก็ต้องมีเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ในข้อสอบในชุดนี้พี่จะหยิบอธิบายประมาณนึงเนาะประมาณสัก10ข้อที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะไปเจอในข้อสอบจริงได้นะครับ โอเค ข้อที่1ก็คือข้อแรกเลย ข้อนี้พี่ถามเป็นคำศัพท์ แต่ทุกคนอาจจะเคยเห็นคำถามคือเป็นสิ่งใดในการศึกษา วิธีการในการทำข้อนี้คุณดูจาก choice เนี่ยคุณตีความได้เลยว่ามันเกี่ยวข้องกับภูมิศาสตร์ใช่ไหมภูมิศาสตร์เนี่ยมันจะอยู่ในทั้งในเรื่องของ part บรรยาย และในส่วนของ part คำนวณ ซึ่งในข้อนี้ที่หยิบมาเป็น ตัวแปร ก็คือในเรื่องของอะไรการแทนค่า ถ้าเราพูดถึงการแทนค่าปุ๊บแน่นอนครับว่าสิ่งที่พี่กำลังพูดอยู่เนี่ยมันคือส่วนประกอบของการคำนวณถูกไหมทีนี้คุณหาคำนี้แล้วลองมาเทียบกับ choice ว่าคิดว่าคำไหนมันเป็นไปได้มากที่สุด ข้อนี้วิธีการก็คือคุณหาคำ d dog เนี่ย d dog เนี่ยสำหรับพี่ก็คือคำว่า distance เนาะ distance เนี่ยก็คือระยะใช่ไหมหรือระยะทางถูกปะพอเราพูดถึงระยะหรือระยะทางปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าสิ่งที่ทุกคนอาจจะเห็นได้ชัดก็คือว่าในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็การตัดสินใจมันจะง่ายขึ้นทันที พอดูในข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร 1 แผนที่ 2 ในเรื่องของการคำนวณใช่ไหม ซึ่ง 2 อันเนี้ยทุกคนอาจจะต้องนึกถึงระยะก็คือระยะของระยะทางจริงกับระยะทางของแผนที่ตามมาตราส่วน พอเราพูดถึงมาตราส่วนปุ๊บทุกคนคุ้นละเช่น1ต่อ 50,000 1ต่อ 75,000 1ต่อ 100,000อ่ะ ทุกคนอาจจะพอคุ้นเคยในระดับหนึ่งละ ทีเนี้ยครับพอเราบอกว่า D เนี่ยก็คือ distance ใช่ไหมเราก็ตัดที่เป็น area ออก แล้วก็ระยะประชิดก็ไม่ควรตอบเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ไม่น่านะ เพราะมันไม่ใช่เรขาคณิต ฉะนั้น ข้อนี้หาตัว M M ในที่นี้ถ้าเกิดคุณเช็คในตัวของแผนที่ มันก็คือเป็น map ใช่ไหม มันก็คือ map เนี่ยก็คือระยะทางในแผนที่ ส่วน G เนี่ยพี่น่าจะเข้าใจครับว่าเป็นระยะทางอย่างแท้จริง ระยะทางที่แท้จริงก็คือ genuine ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ขอถ้าผิดพลาดอะไรขอโทษด้วย ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยคือระยะทางจริงก็คือ GD ใช่ไหม GD ก็คือ GD ก็ distance เหมือนกัน ส่วน MD ก็คือ map of distance เนาะหรือ map distance ก็ได้นะครับ อันนี้คุณก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเอา ต่อมาพี่ไปต่อที่ข้อ 5 ข้อนี้ ไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษ แต่อยากให้คุณดูวิธีการวิเคราะห์โจทย์ ข้อนี้คุณถามเขาถามพี่ถามเรื่องของความใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สองคืออะไร ระยะเวลาและภายหลัง คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์การยอมจำนนของญี่ปุ่นในปี 1945 คำถามข้อนี้คือว่าหลังเหตุการณ์นี้ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้เคียงที่สุดในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปี ต้องดูว่าเป็นเกิดขึ้นกี่ปีด้วย ข้อแรกพฤษภาทมิฬดูอันนี้ก่อน เกิดในปี 35 ใช่ไหม ตัดออก การทำลายกำแพงเบอร์ลิน เกิดขึ้นในปี 1989 ก็อยู่ในช่วงประมาณ ปี 2532 ใช่ไหม อันนี้เกิดขึ้นในปี 2488 เนาะ ส่วนการปฏิวัติสยามเกิดขึ้นในปี 2475 ไอ้คำถามเนี้ยวิธีการตัด choice อย่างแรกคืออันไหนเกิดก่อนตัดออก อย่าง 2475 อันนี้มันเกิดก่อนอยู่แล้ว ซึ่งคำถามมันถามว่าหลังไม่ใช่ถามว่าก่อน ถูกปะ ฉะนั้นเราตัดไปหนึ่งเหลือสี่ choice แล้วต่อมา การรวมประเทศ จริงๆแล้วข้อนี้ตัดได้ เพราะสองเกาหลียังไม่ได้รวมประเทศเป็นประเทศเดียว แต่ถ้าเกิดพูดว่าเป็นความตกลง สงบศึกชั่วคราว หรือข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1953 หรือในปี 2496 ซึ่งถ้านับกันไปก็ห่างกันในระยะเวลาหนึ่งเนาะก็คือ 2945 ถึง 198 1953 เนี่ยห่างกันประมาณกี่ปี 8 ปี อ่ะ อันนี้ 8 ปีนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ แต่ข้อนี้ยังไงก็ตัดออกแน่ๆ เพราะว่าการรวมเกาหลียังไม่เกิดขึ้น แม้ในปัจจุบันเนี่ยปีที่เรากำลังสอนอยู่ ก็ยังมีข้อพิพาทกันอยู่เลยในบางจุด ใช่ไหม คุณลองไปดูในเรื่องของคาบสมุทรเกาหลี หรือในเรื่องของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ก็ได้นะฮะ ต่อมาการทำลายกำแพงเบอร์ลินบอกไปแล้วเนาะ การปฏิวัติประชาชนของจีนเกิดขึ้นในปี 1949 หรือในปี 2492 ถ้าเกิดคุณดูจากที่พี่เทียบศักราชและแปลงให้ดูแล้วเนี่ย ข้อไหนมันใกล้ที่สุดครับ งองูใช่ไหมมันห่างกันแค่4 ปี ข้อเนี้ยต่อให้พี่ไม่บอกพศหรือไม่บอกอะไรเลย คุณก็ต้องแบบว่าพอจะอนุมานได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในรายละเอียดของคำถามเนี้ยมันควรจะไปตรงไหนอะไรยังไงใช่ปะนี่คือวิธีการในการเดาข้อสอบในรูปแบบหนึ่งแต่ต้องมีพื้นฐานสเกลอะไรรู้ไหมคุณต้องมีสเกลในข้อมูลนี้ก่อนข้อมูลหลักในตัวคำถามก่อนว่ามันเกิดขึ้นยังไงและดูเงื่อนไขคำถามดีๆบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่ดูเงื่อนไขเลยตั้งแต่แรกคุณอาจจะพลาดทันที ต่อมาไปอีกสักข้อหนึ่งครับไปที่ข้อ7หน่อยเขาบอกว่าจากคำกล่าวที่ว่าศาสนาคือเครื่องมือบำบัดความทุกข์ในจิตใจพี่แบ่งเป็นสล็อตขึ้นมาคุณเห็นอย่างแรกคือเครื่องบำบัดความทุกข์ก็คือบำบัดใช่ไหมก็คือการแก้ปัญหาเนาะ แล้วก็ ขัดเกลา จิตใจตัวเอง ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นเหตุเป็นผลกันพอเราบอกเหตุเป็นผลปุ๊บคุณรู้เลยว่าเครื่องมือหลักๆเนี่ยก็คือคำสอน แนวคิด ธรรมะใช่ไหมแล้วก็หลักการต่างๆ โดยทั่วไปเราจะคุ้นเคยอย่างนี้ ทีนี้เวลาเรามาวิเคราะห์ครับแนะนำว่าถ้าเป็นข้อสอบลักษณะเนี้ยมันจะยากนิดนึงตรงที่ว่าเราจะต้องแยกรายละเอียดในการคิดและสรุปความให้ดี ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นเด็กก่อนที่จะมาสอบ TGAT ในปีนี้หลายคนเคยถ้าใครมีโอกาสเป็นเด็กซิ่วนะคือสอบ GAT เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการอ่านอย่างเป็นเหตุเป็นผลการอ่านอย่างมีวิจารณญาณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แทนคำตอบเนาะอันเนี้ยเราจะบอกว่าข้อเนี้ยเวลาสังเกตอะถ้าเวลามันมีจำกัดวิธีการในการทำข้อสอบลักษณะนี้คือดูคำที่มันเป็นไฮไลท์และอันไหนไม่ใช่ตัดออกเลยอย่างกอไก่เราบอกว่าบำบัดทางกายซึ่งมันก็ตรงข้ามกับในตัวของโจทย์อยู่แล้วมันก็ไม่ใช่แล้วจะบอกว่าบำบัดทุกอย่างได้มันก็ดูโอเวอร์ไปอันเนี้ยมันเป็น meaning ที่มันไม่สอดคล้องกันอยู่แล้วฉะนั้นก็ไม่ควรตอบโดยปกติส่วนข้อขอไข่บอกว่าสามารถบำบัดด้วยความมอมเมา และใช้อำนาจคือถามว่ามอมเมากับอำนาจเนี่ยต่อให้มันจะไปด้วยกันแต่ในทางจิตใจเนี่ยเราชำระร่างกายและจิตใจให้สะอาดถูกปะเราจะมามอมเมาให้มันเกิดปัญหาทำไมใช่ไหมมันก็ไม่ควรตอบส่วนข้อคอควายบอกว่าศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องขัดเกลาจิตใจโอเคมันเข้ากันและให้ใฝ่ความดีคุณเห็นข้อความดีและความเหมาะสมสิ่งที่เห็นในข้อนี้มันเป็นจังหวะที่มันเป็นการเล่าแบบไปมีระบบเนาะก็คือในเรื่องของกาลเทศะและข้อเท็จจริงและการคาดหวังที่ถูกพูดถึงซึ่งมันก็สอดคล้องล้อไปกับข้อความนี้แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะตอบไหมนะครับดูอีก2ช้อยก่อน งองูบอกว่าศาสนาเป็นสิ่งกล่อมเกลาแล้วรู้จักโลภอ่ะพอโลภปุ๊บอ่ะมันคือการบำบัดความทุกข์เหรอโลภมันก็ยิ่งทำให้เราทุกข์มากกว่าเดิมใช่ป่ะต่อให้เรามีความสุขแต่มันก็ไม่ได้สุขแบบยั่งยืนแล้วในความทุกข์ในจิตใจมันก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยถูกไหมอันนี้ก็ต้องดูกาลเทศะและความเหมาะสมในทางทั่วไปเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะมองไม่เหมือนกันแต่ข้อนี้พี่มองว่าไอ้สิ่งที่มันจะทำให้ยิ่งตัดสินใจได้ง่ายคือการเอาชนะที่มันเกินพอดีมันก็ไม่ใช่คำตอบที่มันควรจะเกิดขึ้นในคำถามนี้ส่วนในข้อจอจานบอกว่า ศาสนาคือสิ่งที่งมงานหรืองมงายและเอาชนะทุกอย่างรวมถึงความทุกข์โดยไม่มีคำสอนเอ๊ะศาสนามันก็ต้องมีคำสอนและแนวทางถูกปะฉะนั้นเนี่ยข้อที่มันควรจะตอบก็คือตอบข้ออะไร คอควายถูกต้อง เอาอีกสักข้อหนึ่ง ข้อสุดท้ายที่ไปเร็วๆนะไปที่ข้อ9ข้อ9เนี่ยว่าด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว คุณเห็น keyword ไหม2475แล้วเขาถามว่าฉบับแรก ของสยามและเงื่อนไขคือคำว่าชั่วคราวคือคุณต้องแยกระหว่างชั่วคราวกับ ถาวรให้ชัด คือโดยฉบับชั่วคราวเนี่ยมันคือฉบับแรกหลังการปฏิวัติสยามใช่ไหมแล้วมีการเชิญพระมหากษัตริย์เนี่ยขึ้นทรงราชย์ในช่วงเวลานั้น นะครับทีนี้ข้อนี้ถ้าตอบดีๆคุณรู้เลยว่ามันตรงกับวันที่24มิถุนายนก็คือตอบข้อ คอควายนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นอีก6เดือนมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรก นะฮะก็คือวันที่10ธันวาคมในปีเดียวกัน ฉะนั้นแล้วในข้อสอบนี้เวลาเราพิจารณาหรือดูรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยเราควรจะต้องตีความและทำความเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปได้ ในสิ่งที่มันเป็นไปได้ในหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเองก็ต้องกลับมาคิดวิเคราะห์ในข้อมูลหรือรายละเอียดในข้อสอบว่าบางครั้งเวลาคุณอ่านหรือจับใจความในข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยถ้าบางทีมันอาจจะแบบมันมีการประยุกต์มันมีการล้อคำมีการเชื่อมคำหรือมีการแปลงรายละเอียดเนี่ยก็พยายามสังเกตนิดนึงว่า วัตถุประสงค์ของโจทย์ข้อนี้ เขาสนใจอะไร โฟกัสหลักและ support ย่อยมันจะตามมา นั่นแหละคือเวลาเราทำข้อสอบพวกนี้มันสามารถที่จะประยุกต์และปรับเปลี่ยนได้หรือบางทีคำศัพท์ในเชิงเทคนิคซึ่งคุณอาจจะเคยเห็นแล้ว คุณก็สามารถที่จะไปต่อยอดในรายละเอียดของสิ่งเหล่านั้นได้เหมือนกันนะฮะก็ลองไปฝึกดูเนาะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนในการเตรียมตัวสอบในช่วงเวลาที่เหลือนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะถ้าใครสนใจคอร์สตลอดชีพเนาะของเพจนี้ก็ติดต่อเข้ามาที่นี่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาขอคำแนะนำได้แล้วก็ถ้าใครสนใจราคาประหยัดก็สามารถที่จะเข้ามาคุยแล้วก็ เข้ามาเรียนได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ไว้เจอกันในหัวข้อต่อไปถ้ามีโอกาส สวัสดีครับ